หนึ่งแต้มครับ รอดละ รอกที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นรอกสตีท ซี ที เอส วี ที ดับเบิลยู ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ รอบ แปดจุดหนึ่ง นะ คัน ริโตคาริต้า สามจุดแปด ปอนด์ครับ สาย G-So ครับ ของค่าย วาย จี เค เบอร์หนึ่งครับ ตะกั่วสองกรัม เหยื่อปลายยาง สองจุดห้า เซนผมชอบสไตล์ Texas rig นะ Texas rig นี่ผมผมชอบเป็นการส่วนตัว เหยื่อเบาๆ อุปกรณ์เบาๆครับ เดินตกได้ทั้งวันนะ ไม่เมื่อย นี่ครับ เซนคันดีมากครับ ริโตคาริต้า สามขีดแปด ปอนด์นี่ถือว่าโอเคครับ ยาว หกฟุตหก ครับ เป็นคัน ยู แอล เซนดีมากครับนะนะที่มองหาคันอยู่นะ เอาไว้เล่นเท็กซัสนี่ผมแนะนำว่าริโตนี่ โอเคเลยครับ โอเคมากเลยเซนดีมาก แต่จะหนักไปนิดนึง แต่สำหรับผมแล้วถือว่าโอเคครับ เพราะว่ารอกก็เบาเนาะ ก็ไม่ได้หนักมากมายครับ ได้อยู่สบายๆ เดินถือได้ทั้งวัน ไปครับ หาผลงานกัน ลุย ตรงนี้มัน ตรงนี้เป็นช่องน้ำไหลนะครับ นี่ครับข้างหน้าผม หมายแบบนี้ครับถ้ายืนตื้อมีตัวแน่นอนครับลองลอง ลองตื้ออยู่ถ้านะท่านไหนเจอน้ำไหลๆอย่างเงี้ยยืนตื้อเลยครับ โดนแน่โอกาสโดนสูงมากเลยเพราะว่าปลาช่อนมันจะมารอกินลูกปลาครับเนี่ยครับ ตรงหน้าผมเนี่ยครับ นี่ครับ น้ำไหลๆอย่างเงี้ยหมายเด็ดครับ อืม เอาเรามีไซส์ครับตัวนี้ น่าจะไซส์สวยอยู่นะ มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ อืม ฮะ อือหือ <laughs> ตัวเล็กครับโอ้โหกัดแรงไปมุดอยู่กับถุง ไปมุดกับขยะครับดู คิดว่าตัวใหญ่โอ้ อ่ะไม่ใหญ่จะได้สนุกครับผม ตัวเล็กก็ปล่อยไปเนาะ โอเค หายหน้าหายตากันไปเลยนี่ครับน้องบีม น้องเจมมาแล้วครับปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ไปวันที่เก้าวันที่สิบอีกวัน
อ๋อพร้อมลุยไหมวันนี้นะสามแต้มแล้วนะ มาอืมสามแต้มแล้ว
เอ้ยกลับบ้าน
<laughs> ไปลุย ไม่ได้ไป อืมกัด นี่ไง กัด กัดจริงด้วย <laughs>
ตัวสิบโลอ่ะ
เอาหกแต้มอ่ะ
โอ้โห
หนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งเลย
<laughs> ได้อีกแต้มนะครับ <laughs> โอ้ยตัวไม่ใหญ่ แต่ก็สนุกกันไป
เผื่อมันจับคู่
นี่ครับ ถ่ายเป็นรั้วครับ ปลายยาง สองจุดห้า เซนปล่อยปะ อืม เฮ้ยกัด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 เอาไงเอาไงดี เอาไงดีอือหือ เอาไหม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  เอาไหมเอาไหมมันคลายก่อนมันคลายก่อน สู้ๆ
แล้ว แม่นปะล่ะ เข้าซอกไปดิ
อือหือ สุดยอดแต่ละคน นี่ครับอนาคตของชาติ โลแบบนี้พี่กลับบ้านก่อนได้ไหม โลแบบนี้นะสู้ไม่ไหวอ่ะน้ายอมอ่ะ ฟ้าบเข้าไป อือหือ กัดโชว์ไปที
สีดำ เบาๆ
อุ๊ยกัด
จะบ้าเหรอ ไม่น่าใช่ใครไม่ขึ้น
ตัวเล็กก็ดีโฉบ
นี่ เชื่อพี่ถ้าใครกัดเราต้องลาดเขา ถึงเราจะรอดแห้ว
<laughs>
ถ้านั้นเราอยู่ไม่ได้
ขี้โกงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ขี้โกงอ่ะ
ฟังตำราข้าวไว้ดีๆ โอ้เสียงลง
เหมือนกัดเบามากเลยอะ
ไม่ต้องนะครับปล่อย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  เดี๋ยวมันมากัดของผมเอง
โอเค
<laughs> รอบนี้มึงหางขาดอีกไม่เอานะ
อมเต็มคำ
อยากได้แบบอมเต็มคำแบบวัดทีเดียวติด
มันเป็นเรื่องนะคะ
เราต้องไปหารูที่นักกอล์ฟเคยได้
<laughs> หารูนะครับเคยได้ มันได้เกือบทุกรูแล้วอะ
ตีทุกรูเลย
รอบนี้นักกอล์ฟมันเป็นราชาแล้วล่ะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
ล่องด้วย
อุ้ยกัดเอาแล้วโดนโดนแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อึ๊บ มา สุดยอดครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องเจมส์ใจเย็น เดี๋ยวดูก่อน น้องเจมส์รอดแล้ว ดูก่อนเพื่อติดลึกไหม
ไม่ลึก ลงได้ไหม
เดี๋ยวนะดูก่อน
หรือว่าจะลงตรงนี้ เสา เนี่ยมือเสือกไปกดตรงเนี้ยหมุนไม่ได้อะ
เอาเหรอ
สะกดคำว่าแฮวไม่เป็นเว้ยแค่นั้นแหละ ปล่อยไว้ตั้งนาน นู่นตรงป่า แล้วพี่ไปกดตรงเนี้ย
กูยังไม่ได้ถ่ายเลยนี่หว่า
เอา
<laughs> นี่ครับนะเจมส์รอดแล้ว โอ้ยตื้อกันตั้งนาน รอดสักทีไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์สวยเลย รอดแล้ว
ป่าพอมันกัดแล้วมันลงไปไงพี่มันก็ไม่เอาแล้ว
เออ ผมกัดสองทีไหมสองทีไม่เอาอีกเลยตรงนั้นไม้มันเยอะไงผมก็ไม่กล้า
เมื่อกี้ผมตีไปน่าน่าจะช่วงเหยื่อกำลังโรยอ่ะ โอ้โหแม่งเล่นซะงึกงึกเลย
เออ เจอ ในเนี้ยมีตัวมันไล่ไล่กัดไล่ผมอยู่ทีหนึ่งฟันท่วมเลย ตัวสวยด้วยนะ แต่น้ำมันลึกไง ฮึบแน่นแน่น
อยู่ด้วย
นั่นเว้ยแน่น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 
ไซส์สวยอยู่
เอ้ยเอ้ยเอา โอ้โห
อุ้ยหลุด
ไปตอนงัดเมื่อกี้เนี่ยดิใช่ไหม โอ้ย
เริ่มเลย
งัดข้ามใช่ไหม
มันข้าม
เหยื่ออะไรเนี่ย
ได้ยินเสียงยังพี่
แลดได้ยินแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีแค่ไว้
แลดแล้ว แลดแล้ว จบเลย
สายวิ่งด้วยเมื่อกี้นะ
วิ่งดีด้วยแล้วงัดดีด้วยดีทุกอย่างเลยอะ
เนี่ยเสียงตรงนี้อย่างเดียวอ่ะ
กินเบียร์หน้าออกมาทางนี้
อืม
เป็นผมนะโดดตีกาใส่เกียร์สองรอบลงมาข้างล่างแล้ว
นี่หล่นตรงนี้พอดีเลย
เอา ลงเรือแล้วห้ามเอ่ยปาก
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเป็นไงเดี๋ยวปล่อยให้ลงน้ำนะ
ใครไปบ้าง
ไปคนเดียว
คนจริงอ่ะ
บินเดียว
เนี่ยเอาสนับ
นับหลุด
คนเยอะไหมพี่
ฮะ
คนเยอะไหม
เยอะ
ฮะ นี่ครับนเบียร์แล้วแล้วก็รอจนได้ อือหืออืมนี่ครับ อือหือยกปุ๊บหลุดปั๊บอ๋อไม่ใช่
มันไม่ได้ติดปากเนี่ย ใช่ปะ
ไม่รู้
ไม่ได้ติดปากติดคาง
ปลาฟาวยี่เกี่ยวคาง
แน่นอนจริงๆมา
กัดกัดยังไงของมันวะเนี่ย
นี่ครับ
ให้ดูชื่อครับชื่อชื่อเหยื่อชื่อเหยื่อ ไม่เห็นก็ไปซูมเอานะครับ
ไม่ซูมเอา สุดยอดรอดแล้วครับกัดทั้งวันนะวันนี้
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นจะถ่ายรูป
ตื้อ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  นี่ครับน้องเจมส์ ปลายามบ่าย ไฟสวยนะเนี่ย กี่แต้มแล้วเนี่ย ครับผม วันนี้ก็มาตั้งแต่เช้าเนาะนี่ก็ประมาณสัก บ่ายสองกับบ่ายสามแล้วได้ผลงานครับรอดตายแบบบุดหวิดแต่วันนี้ จะว่าบุดหวิดไหมวันนี้ก็ปลากัดดีนะครับ
มีผมมาบุดหวิด
นี่ครับ
มาสายกับเพื่อน
นาเบียร์มาสายมาสายแต่ก็รอดนะนี่ครับชมหน้าคนหล่อ
แก่แล้วแห้วยากครับ
ช่วงนี้แกจะเงียบๆไปนิดนึงนะกล้องพังครับนาเบียร์แจ้งมาว่ากล้องพังอดทนรอหน่อยเดี๋ยว ซ่อมกล้องก่อนครับ วันนี้ก็น้องเจมส์นี่ครับ
เบียร์ครับผม
นาเบียร์และนู่นเลยสุดหล่อน้องบีมครับ รอดกันครบคนครับคนละสองสามแต้มวันนี้รู้สึกว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีให้ เหยื่อเท็กซัส มาครับ ตองแต่งตองแต่งนี่ครับ เห็นผมเล่นเท็กซัสบ่อยครับเล่นประจำประจำเขาเลยจัดมาให้ ได้เรื่องครับก็ได้ไซส์ไซส์สวยๆไปนะสองตัวสองตัวสามตัวครับไป ก็เท่านี้ละครับคลิปหน้าว่ากันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
It's clear to see from up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah.